สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยสุดช็อกอดีตสามีเจ๊อ๋อ90 ล้านเสียชีวิตกระทันหันด้วยวัย40 เป็นที่ฮือฮาเป็นที่สุดช็อกแหละค่ะพี่น้องคะในเช้านี้อยู่ๆก็มีข่าวการเสียชีวิตของเสี่ยเต้ยเสี่ยเต้ยก็คืออดีตสามีของเจ๊อ๋อ90 ล้านอย่างที่เรารู้ข่าวได้ยินข่าวกันทางโซเชียลฮือฮาเมื่อ หลายปีก่อนเมื่อ2 ปีก่อนล่ะค่ะพี่น้องขา2-3 ปีก่อนที่บอกถูกหวย90 ล้าน2สามีภรรยา แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็จะมีการออกมาข่าวฮือฮามีข่าวออกมาอีกครั้งฮือฮากันก็คือมีการหย่าร้างกันโดยการหย่าร้างนี่ก็จะมีการแบ่งสมบัติ โดยที่เจ๊อ๋อก็คือแบ่งให้สามีไปเสี่ยเต้ยเนี่ย30 ล้านเจ๊อ๋อเอา60 ล้านก็ประมาณนั้นขณะเดียวกันเจ๊อ๋อก็มีการออกข่าวออกคราวหลายเรื่องหลายราวแล้วก็มีข่าวฮือฮาว่าเสี่ยเต้ยได้รวมเบ็ดเสร็จแล้ว50 ล้านอย่างที่เป็นข่าวเมื่อเดือนก่อนนี่แหละค่ะพี่น้องคะขณะเดียวกันวันนี้เช้าก็ได้รับข่าวร้ายเป็นสิ่งที่สุดช็อกล่ะค่ะที่เสียชีวิตของเสี่ยเต้ยด้วยวัยแค่40 ปีอย่างที่เราได้ยินข่าวเพราะตอนนี้ก็ตั้งศพอยู่ที่บ้านของ เสี่ยเต้ยเองล่ะค่ะพี่น้องขาแล้วก็เจ๊อ๋อเองก็มีการถูกสัมภาษณ์โดยนักข่าวเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วตอนนี้เพิ่งได้ดูข่าวรู้ข่าวแต่เขาก็ไม่ค่อยได้จะไปได้ติดตามข่าวอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็อยู่กับคนใหม่แล้วประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่เป็นสิ่งที่สุดช็อกค่ะพี่น้องขาหลายฝ่ายก็ยังคาใจอยู่เหมือนกันล่ะค่ะแต่เราเองก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปการเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้มันก็เป็นปกติที่คาใจล่ะค่ะว่าบางคนบางกระแสก็บอกว่าโดนวางยาหรืออะไรยังไงก็เปล่าก็หรือเปล่าค่ะพี่น้องค่ะเราเองก็ไม่รู้ที่ไปที่มาแต่ที่แน่ๆก็คือ เมื่อวันที่ 14-15 เนี่ย เสี่ยเต้ยเองก็ยังทำการไลฟ์สดอยู่เหมือนบอกเป็นในๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าโอเคเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาอาจจะมีการฆ่าตัวตายของเขาเองหรือเปล่าประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีการไลฟ์สดที่เราได้ตามดูกันเมื่อ 14-15 วันที่ 14-15 ที่ผ่านมามีการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายแล้ววันนี้เองก็คือมีข่าวออกมาวันที่ 18 ได้ทำการพาเสี่ยเต้ยไปโรงพยาบาลแล้วก็มีการ โพสต์ทาง Facebook ของเสี่ยเต้ย Facebook ของเสี่ยเต้ยเองบอกว่าขอบริจาคเลือดไม่ว่าจะกรุ๊ปไหนอะไรก็ตามเพราะว่าเสี่ยเต้ยกระทันหันเข้าโรงพยาบาลวันที่ 18เนาะค่ะพี่น้องเขาแล้ววันที่ 19 ค่ะแล้ววันที่ 19 เที่ยงคืนก็ได้เสียชีวิตลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากวัยแค่ 40 ปีก็เป็นสิ่งที่สุดช็อกเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะสรุปว่า เสี่ยเต้ยเสียชีวิตด้วยเขาเรียกอะไร ติดเชื้อค่ะพี่น้องค่ะติดเชื้อในกระแสเลือด 18 ป่วย 18 ป่วย 19 เที่ยงคืนเสียชีวิตค่ะพี่น้องค่ะมันก็เหมือนกับว่า บางทีก็ไม่น่าจะเชื่อเนาะเพราะว่าที่มาดามหน่อยเห็นตั้งแต่ต้นจนจบผ่านมาตั้งแต่ตอนถูกหวยตั้งแต่มีการหย่าร้างตั้งแต่มีข่าวว่าโอเคนู่นนี่กันพอหย่าร้างกันแล้วมีข่าวกระพือออกมาว่าเจ๊อ๋อให้50ลง10ล้านแล้วก็นู่นนี่ก็มีข่าวออกมาแล้วก็เสี่ยเต้ยเองก็ออกมาทำการไลฟ์สด เตือนเจ๊อ๋ออย่างงู้นอย่างนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะพี่น้องขาว่า คนเราอาจจะดูไม่ออกว่าเป็นโรคเป็นภัยอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ดูลักษณะท่าทางแล้วยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นยังเป็นคนที่ถือว่าสุขภาพดีอยู่ล่ะค่ะพี่น้องคะโรคภัยไข้เจ็บเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่การจากไปนี่เรา ก็ไม่รู้ว่า คนเราจะมีชีวิตสั้นยาวแค่ไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่การที่เขาออกมาทุกครั้งก็เหมือนกับว่าเขากลายเป็นคนโรคซึมเศร้าเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะเสี่ยเต้ยก็เคยบอกเคยเกริ่นหลายครั้งในกรณีที่เขาทำการไลฟ์สดเหมือนกันเราเองก็ ขอแสดงความเสียใจละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการจากไปในครั้งนี้ก็เป็นสุดช็อกเป็นคนของโซเชียลเป็นคนดังที่เราติดตามข่าวคราวของเขามาไม่ว่าจะ ตั้งแต่การที่เขาร่วมกันสองผัวเมียภรรยาสองสามีภรรยาร่วมกันถูกหวยถูกลอตเตอรี่90ล้านหลังจากนั้นก็มีการหย่าร้างหลังจากนั้นก็มีการแบ่งออกมาว่าโอเคเจ๊อ๋อให้30ล้านให้ฝั่งเจ๊อ๋อ60แล้วก็เขาเก็บหอมรอมริบถูกหวยมาแต่ละครั้งเขาก็ซื้อเพชรซื้อทองไว้เบ็ดเสร็จแล้วเสี่ยเต้ยก็มีร่วม50ล้านอย่างที่ว่าอย่างที่เรารู้กันล่ะค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้พอมีการเสียชีวิตแล้วนักข่าวไปสัมภาษณ์ที่บ้านที่เขาตั้งศพอยู่ที่บ้านของ เสี่ยเต้ยเองนี่แหละค่ะก็ไปสัมภาษณ์พี่ชายเพราะว่าเขามีพี่น้องรู้สึกว่าจะ 4-5 คนพี่น้องนี่แหละค่ะเพราะว่าเสี่ยเต้ยก็เคยเกริ่นไว้อยู่ว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปถ้าเขามีปัญหาอะไรเสียชีวิตเกิดขึ้นอะไรพวกนี้เขาจะมีพินัยกรรมค่ะพี่น้องคะเขาจะมีพินัยกรรมแล้วก็ทรัพย์สมบัติต่างๆเขาจะเก็บไว้ในตู้เซฟค่ะพี่น้องแต่คราวนี้พี่ชายเขาก็บอกว่า สั่งเสียไว้แบบนี้แหละก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็นจะตายอะไรแต่เขาก็เคยพูดไว้ก็ไม่คิดว่ามันจะอายุสั้นขนาดนั้นขณะเดียวกันในตู้เซฟที่เขาเก็บข้าวเก็บของเขาเก็บ พินัยกรรมอย่างที่บอกเขาทำพินัยกรรมไว้แล้วก็เก็บข้าวเก็บของเก็บสมบัติของเขาไว้ในตู้เซฟเนี่ยเผอิญไม่มีใครรู้รหัสของตู้เซฟเขาค่ะพี่น้องค่ะ มันก็คงจะทำงานทรงงานศพเรียบร้อยรู้สึกว่าเขาจะทำการฌาปนกิจศพเขานี่ วันที่น่าจะเป็น25แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อเช้ามีการได้ฟังข่าวอยู่ อันนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเสี่ยเต้ยเองก็เป็นบุคคลที่ประชาชนให้ความสนใจอยู่เหมือนกันเขาเป็นคนหน้าตาดีหนุ่มหน้าตาดีก็เหมือนกันแหละค่ะพี่น้องคะกรณีที่ออกมา โซเชียลรู้จักกันก็คือถูกหวยแล้วก็มีการหย่าการร้างแล้วก็เขาเป็นคนรวยขึ้นมาโดยที่ ภรรยาหย่าเจ๊อ๋อก็คือแฟนๆนักเลงนักเลงหย่าร้างกัน แล้วก็ให้เงินทองกันโดยที่หย่าร้างกันโดยที่ไม่ได้ ผิดพ้องหมองใจอะไรกันมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะพวกเราก็ติดตามข่าวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ฮือฮาอยู่เหมือนกัน แต่คราวนี้อยู่ๆแล้วบอกว่ามีการเสียชีวิตในเช้านี้ที่เราได้ดูข่าวออกข่าวหลายช่องก็เป็นการ confirm เรียบร้อยเพราะว่ามีการสำนักข่าวช่องใหญ่ไปถ่ายทำที่ บ้านของเสี่ยเต้ยเองที่ตั้งศพอยู่ก็ถือว่าเป็นจริง เพราะก่อนหน้านั้นเมื่อเช้าเช้ามืดนี่ก็ยังเช็คข่าวอยู่ว่าเป็นจริงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเป็นการ ปล่อยข่าวกันหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือเขาเสียชีวิตจริง เพราะว่า ช่องข่าวช่องใหญ่เขาไปทำการถ่ายทอดสดอยู่ที่ งานศพที่บ้านของเสี่ยเต้ยเองกับพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยัน แล้วก็มาดามหน่อยเองในฐานะที่เป็นผู้ติดตามข่าว เป็นผู้ที่อยู่ในกระแสเป็นผู้ที่เคยเล่าเคยทำคลิปอยู่ก่อนหน้านั้นก็ทำคลิปตั้งแต่สมัยที่เขาถูกหวยใหม่ๆ แล้วก็มาทำคลิปตอนที่เขาหย่าร้างกัน แล้วก็มีการแบ่งสมบัติ คนหนึ่งบอก 30 ล้าน คนบอก 50 ล้าน ก็เป็นที่มาที่ไปว่าโอเคเขาหย่าร้างกันจาก 90 ล้านก็ให้ฝั่งเจ๊อ๋อไป 60 ก็ให้เสี่ยเต้ยมา 30 ขณะเดียวกันเขาก็มีการซื้อหวยมาเรื่อยๆเขามีการถูกมาตลอด แล้วก็เขาก็สะสมเพชรแก้วแหวนเงินทองต่างๆ ของเสี่ยเต้ยเอง เขาก็ได้เบ็ดเสร็จรวม 50 ล้านล่ะค่ะพี่น้องคะก็เป็นที่ฮือฮามาดามหน่อยเองก็ได้ทำคลิปตรงนั้นออกมา ก็ขอแสดงความส่วนตัวเสียใจไปกับ แสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวของเสี่ยเต้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้ไปสู่สุคติ ขอให้ เกิดมาเป็นคนใจดีคนใจสปอร์ตใจแฟร์ๆหนุ่มหล่อเหลาเอาการแบบนี้อีกนะคะ ขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัวอย่างสุดซึ้ง อันนี้ก็มาเล่าสู่ต่อกันฟังกับพี่น้องคะมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าเราเห็นแล้วเราบางทีก็สุดช็อกเหมือนกันอย่างที่ว่า บางทีก็ไม่คิดว่านี่แหละค่ะพี่น้องคะชีวิตคนเราไม่แน่นอน บางคนก็เห็นกันอยู่แลบแลบแป๊บเดียวก็จากกันไปโดยที่ไม่มีการสั่งลา มันก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพเหมือนกัน เราที่อยู่เห็นวันนี้ เอาความสุข เอาความสุขวันนี้ อย่าไปรอพรุ่งนี้ที่จะมีความสุขเนาะค่ะพี่น้องเนาะชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ